ฐบาลอิงหนึ่งบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลไว้เป็นที่ระลึก โดยนายกรัฐมนตรีจะยังไม่ขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าจนกว่าจะแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
รอก่อน
มีรายงานว่านายกอิงจะเข้ามาทำงานอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ สิบหก กันยายนนี้ ลงใต้ไปที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา เจ็ด และ เก้า ตำบลแม่หวาด อำเภอทานโต จังหวัดยะลา กลุ่มคนรักป่าไปตรวจสอบผืนป่าต้นน้ำ ห้า แปลง ในพื้นที่โครงการจุฬาภรณ์พัฒนา เจ็ด และ เก้า และโครงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสัตว์ป่าสงวนป่า ขอไป และสัตว์ป่าสวนป่าพระนามาภิไธยภาคใต้ส่วนที่สอง ป่าสงวนต้นน้ำเพื่อกิจการนิคม ต้นน้ำแม่น้ำปัตตานี เหนือทะเลสาบอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลาง พบการบุกรุกแพร่ถางป่าใหม่ใช้รถไถ ไถเปิดป่าทำถนน แต่ละแปลงนั้นถูกตัดต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขาดต้น บางต้นแปรรูปเป็นไม้แผ่น บางแปลงมีการปลูกต้นทุเรียน พร้อมต่อท่อน้ำ พี วี ซี เพื่อรดน้ำ บางแปลงก็ยังถูกขยายพื้นที่บุกรุกเพิ่มเติม โดยการบุกรุกป่าดังกล่าวส่งผลกระทบต่ออ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลาง ระดับน้ำลดลงต่อเนื่องและกระทบกับสัตว์ป่าในผืนป่าฮาลาบาลาด้วย ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างชนกับรถกระบะค่ะ กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพสองแม่ลูก ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างรอข้ามถนนถูกรถกระบะชน แม่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุบริเวณถนนหน้าชุมชนบ้านเขาวง อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราหลังเกิดเหตุรถกระบะขับหลบหนีไป ชาวบ้านรีบออกมาช่วยโทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบ พบว่าคนขี่รถพ่วงข้างนั้นเป็นลูกชายกำลังพาแม่ไปซื้อของหลังถูกรถชน ลูกชายจุกแน่นหน้าอกตกใจกับเหตุการณ์ที่ทำให้สูญเสียแม่ต่อมาตำรวจสภ.เขาหินซ้อนตามไปจับกุมชายคนขับรถกระบะและเพื่อนที่หลบหนีเข้าป่าข้างทาง พบดื่มเหล้าเมามาด้วยจึงได้คุมตัวไปดำเนินคดี ตำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบศพผู้เสียชีวิต บริเวณป้ายรถประจำทางท่าน้ำสี่พระยาเขตบางรัก หลังได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตอยู่ริมถนน สอบถามนายท่ารถโดยสารประจำทางบอกว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชายไร้บ้าน มักนั่งอยู่ที่บริเวณนี้ขอเศษเงินคนที่ผ่านไปมานำไปซื้อสุราดื่ม ช่วงประมาณหกโมงเช้าเห็นชายคนนี้อาเจียนเสียงดังอยู่นาน เข้าใจว่าเป็นอาการเมาค้าง จึงแจ้งตำรวจมาตรวจสอบ แต่หลังสิ้นเสียงร้องไปก็มีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาด เข้าไปดูจึงพบว่าเสียชีวิตแล้วเทนนิส ยู เอส Open Grand Slam สุดท้ายของปี ชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ แจนนิก ซินเนอร์ มือหนึ่งจากอิตาลี ที่ได้แชมป์ Australian Open Grand Slam แรกในช่วงต้นปีไปแล้ว พบกับแจ็ค ดราเปอร์ นักเทนนิสอังกฤษคนแรกในรอบ สิบแปด ปี ที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้ และยังเป็นซินเนอร์ที่ฟอร์มยังร้อนแรงกวดเอาชนะดราเปอร์ไป สาม เซตรวด เจ็ดต่อห้า เจ็ดต่อหก ไทเบรก เจ็ดต่อสาม และ หกต่อสอง ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ รอพบผู้ชนะระหว่างเทเลอร์ ฟรินซ์มือ สิบสอง กับแฟรนเชส ติอาโก มือ ยี่สิบ จากสหรัฐทั้งคู่ โดยรอบชิงชนะเลิศนั้นจะมีขึ้นในวันอาทิตย์นี้ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวช่วงต่อไปในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะคะในข่าวเด็ดเจ็ดสีสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ